สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปังปิ๊นาศ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวปังๆในอดีตที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคยเกิดขึ้นมาก่อน และใน อี พี แรกของเรานี้ คนที่เราพูดถึงก็ต้องเป็นเจ้าแม่แห่งความปัง ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อของเธอคนนี้มาแล้ว เธอก็คือ คลีโอพัตรานั่นเอง เย้ อ่ะ เราเชื่อนะว่าทุกคนมีรูปคลีโอพัตราอยู่ในหัวใช่ไหม หน้าตาแบบนี้ใช่ปะ สวย ขาว หุ่นดี มีหน้าม้า เราจะบอกทุกคนให้นะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอลิซาเบธเทเลอร์ เธอเป็นนักแสดงจ้า อ่ะ ลบรูปนี้ทิ้งไปได้เลย เธอไม่ใช่คลีโอพัตรา แล้วมาถึงตอนนี้ทุกคนก็คงสงสัยแล้วว่าคลีโอพัตราจริงๆ หน้าตาเป็นยังไง รูปร่างเป็นยังไงใช่ไหมอ่ะ เราก็ต้องมาเท้าความกันก่อนว่าคลีโอพัตราเป็นราชินีอียิปต์ที่ไม่มีเชื้ออียิปต์เลยสักนิดเดียว นางมีแต่เชื้อกรีก เพราะว่าบรรพบุรุษของนางเป็นชาวกรีกที่เข้ามายึดดินแดนอียิปต์ และบรรพบุรุษคนนั้นอ่ะก็แต่งงานกับชาวกรีก แล้วก็แต่งงานกับชาวกรีกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงยุคของคลีโอพัตรา ก็ยังไม่มีเชื้ออียิปต์เข้ามาอยู่ดีนั่นแหละ ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องหน้าตา ก็เราก็จะเอานางไปเปรียบเทียบกับชาวอียิปต์ในสมัยนั้นไม่ได้เลย เพราะว่านางไม่มีเชื้ออียิปต์อ่ะ ในสมัยนั้นก็มีบันทึกไว้นะว่าคลีโอพัตราเป็นคนที่สวย แบบว่าสวยกว่าคนธรรมดา สวยจนละสายตาไปมองที่อื่นไม่ได้ แต่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าคำว่าสวยในสมัยนั้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน คำว่าสวยในสมัยนั้นนะ สำหรับผู้หญิงนะก็จะต้องเป็นผู้หญิงที่ออกท้วมๆหน่อยเพราะดูแบบมีอันจะกินอะดูรวยอะไรประมาณนี้ เราก็เลยสรุปแล้วว่าคลีโอพัตราไม่ใช่ผู้หญิงผอม slender เอวแบบว่าเอวเล็กๆอะไรแบบนั้นนางเป็นคนท้วมๆหน่อย และจากที่เราไปอ่านมานะเขาบอกว่าคลีโอพัตราสูงแค่ประมาณห้าฟุตหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆแค่นี้เอง และส่วนในเรื่องของทรงผมคลีโอพัตราไม่ได้ไว้หน้ามาเตอร์ผมสั้นเหมือนในหนัง นางมัดผมไปข้างหลังและเป็นคนผมหยิก ส่วนในเรื่องของรูปหน้านะ มีคนบอกไว้ว่าคลีโอพัตราเป็นคนมีแก้ม คางเล็ก ส่วนตาก็เป็นรูป almond shape ก็นึกถึงตาของบียอนเซ่อะไรประมาณนี้ ส่วนจมูกเขาบอกว่าคลีโอพัตราเป็นคนจมูกแบบออกหักๆหน่อย เป็นแฟชั่นของสมัยนั้นเนาะ ว่ากันว่านะนางช่วยพ่อนางว่าราชการตั้งแต่ก่อนที่นางจะได้ขึ้นครองบัลลังก์อียิปต์จริงๆอีก แต่นั่นก็แค่นั้นใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนที่พ่อนางตายจริงๆอะนางขึ้นบัลลังก์เองไม่ได้ เพราะว่านางเป็นผู้หญิง ดังนั้นนางต้องแต่งงานกับน้องชายตัวเองเพื่อให้น้องชายตัวเองอะเป็นแบบว่าบังหน้าว่าเป็นกษัตริย์ แต่ว่านางอะคือคนที่ควบคุมทุกอย่างเบื้องหลังเอง และน้องนางอะก็ไม่ต้องการให้นางมีอำนาจอะไรไปมากกว่านี้จึงทรยศ ทรยศคลีโอพัตราไล่คลีโอพัตราออกไปเลย นางก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่แบบว่าดูมีอำนาจมีกองทหารยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คนคนนั้นในสมัยนั้นอะก็มีคนเดียว ก็คือจูเลียสซีซ่าร์ผู้นำสูงสุดของโรม ผู้นำแห่งจักรวรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ แต่ จะทำยังไงให้ซีซ่าประทับใจล่ะ อ่ะ มันก็มีตำนาน เล่าอยู่ว่าแบบว่าคลีโอพัตราห่อตัวเองไปในพรมแล้วให้ทหาร ยกคลีโอพัตราเข้าไปในห้องของจูเลียสซีซ่าซึ่งตอนนั้นจูเลียสซีซ่าเป็นแบบว่าเป็นแขกของน้องชายนาง พอหลังจากนั้น พอเข้าไปในห้องจูเลียสซีซ่าได้นางก็ออกมาจากพรม ซีซ่าแบบ amaze มากผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมเธอออกมาจากพรม อ่ะ แล้วในโลกโรมันมีอะไรกันล่ะ อ่ะซาลามาจัวกันจ้า สุดท้ายซีซ่าก็ยอมช่วย ยอมช่วยคลีโอพัตราฆ่าน้องชายตัวเอง แต่ซีซ่ากลับบอกให้คลีโอพัตราไปแต่งงานกับน้องอีกคนหนึ่ง เพื่อแบบว่าเหมือนแบบถ่วงถ่วงบัลลังก์ไว้ สุดท้ายอีน้องคนนี้ก็โดนคลีโอพัตราฆ่าอยู่ดีคลีโอพัตราเป็นแบบว่ายืนหนึ่งแล้วตอนนี้ เป็นคนเดียว only one number one แล้วเขาก็รักกันมากเนาะ พอซีซ่ากลับไปโรมคลีโอพัตราก็ตามไปด้วย เออ ตามไปด้วย หลังจากนั้นนางก็คลอดลูกมาหนึ่งคนชื่อซีซาเลียน แต่หลังจากนั้นไม่นานซีซ่าก็โดนฆ่า ในโรมคลีโอพัตราก็เลยหนีกลับอียิปต์เลย อ่ะ แล้วมากลับมาที่โรม ซีซ่าตาย ซีซ่าเป็นผู้ปกครองจักรวรรดิโรมัน แล้วซีซ่าตาย แล้วใครจะปกครองจักรวรรดิโรมัน คนก็แบ่งเป็นสองฝ่ายเขาก็เถียงกันเนาะว่าจะให้ออกเตเวียนลูกเลี้ยงของซีซ่า ปกครองโรมเลยดีไหม หรือว่ามาร์คแอนโทนีเป็นแม่ทัพของซีซ่า แม่ทัพผู้เก่งกาจ มาปกครองโรมดี เขาก็ทะเลาะทะเลาะกันแล้วก็ตีกันทหารสู้กันอย่างนี้ สู้ไปสู้มามาร์คแอนโทนีหนีไปหาคลีโอพัตราที่อียิปต์แล้วนางก็ตกลงรักกันแต่งงานกัน มีลูกแฝดด้วยกันคู่หนึ่ง นั่นแหละ แต่สุดท้ายมาร์คแอนโทนีก็ รบแพ้ออกเตเวียน และมาร์คแอนโทนี ก็ฆ่าตัวตาย นี่แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นจุด peak จุดที่ทุกคนคงเคยได้ยินว่าคลีโอพัตราฆ่าตัวตายด้วยกัน เอางูมาให้แบบว่ากัดแขนตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้ แต่ความจริงก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่สาเหตุก็คือนางเสียใจที่มาร์คแอนโทนีตาย บางคนก็บอกนะว่านางกินแบบว่ายาพิษเข้าไปอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นจุดจบที่เราสรุปไม่ได้ของคลีโอพัตรา อ่ะ แล้วก็สรุปได้ว่าคลีโอพัตราเป็นผู้หญิงที่ปังมากขนาด สองพัน ปีแล้วยังปังได้ขนาดนี้ ถ้ามาอยู่ในโลกปัจจุบันจะปังได้ขนาดไหน อ่ะ งั้นเราก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ ชอบหรือไม่ชอบอยากติชมยังไงก็คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ได้เลยเนาะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย